คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้ขอนำเสนอ 10 ประเทศสวยที่สุดในโลก ถ้าคุณได้ไปต้องตกหลุมรักครับ เมื่อคุณผู้ชมมีวันหยุดเหลือให้ใช้อีกหลายๆวัน ถ้าใครกำลังวางแผนจะใช้วันหยุดไปต่างประเทศให้คุ้มค่าที่สุด แต่ยังไม่รู้และไม่แน่ใจว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดี วันนี้คนค้นโลกขอจัดอันดับ 10 ประเทศที่สวยที่สุดในโลกที่ทุกคนจะได้เห็นและควรไปสัมผัสกับตัวเองสักครั้งในชีวิตมาให้ดูกันครับ ประเทศแรกสหรัฐอเมริกา มาเริ่มต้นกันที่ทวีปอเมริกากันครับ ซึ่งก็หนีไม่พ้นปลายทางสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศในฝันของใครหลายคน นั่นก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเอง การขอวีซ่าไปสหรัฐอเมริกานั้นไม่ยากเลยครับ แถมขอวีซ่าท่องเที่ยวทีเดียวได้ 10 ปีอีกด้วย จะกลับไปอีกกี่ครั้งก็ได้ด้วยวีซ่าเดิม สะดวกมาก ผู้คนในประเทศก็สื่อสารด้วยภาษาอังกฤษทำให้การท่องเที่ยวในประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องไม่ยาก ทั้งยังสามารถท่องเที่ยวได้ทุกฤดูอีกด้วย การท่องเที่ยวในสหรัฐอเมริกานั้นก็มีหลากหลายสไตล์ มีสิ่งที่น่าค้นหาหลายอย่าง หากใครชอบการท่องเที่ยวแบบผจญภัยไปชมธรรมชาติ ก็สามารถไปฝั่งเวสต์โคสต์ได้ ไปแกรนด์แคนยอน อุทยานแห่งชาติเยลโลสโตน และอีกมากมาย หากใครชอบเล่นคาสิโนก็สามารถไปลาสเวกัส เมืองคาสิโนอันโด่งดังไปทั่วโลก หรือจะไปเที่ยวชมเมืองตามแลนด์มาร์คต่างๆ เช่น เทพีเสรีภาพที่นิวยอร์ก ทำเนียบขาวที่วอชิงตันดีซี สะพานโกลเด้นเกตที่ซานฟรานซิสโก สวนสนุกดิสนีย์เวิลด์ที่ฟลอริดาก็สนุกได้อารมณ์เหมือนกันครับ เรียกได้ว่าในประเทศเดียวได้ครบทุกอย่างกันเลยทีเดียว หากไปวอชิงตันดีซีช่วงสิ้นเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน จะได้พบกับดอกเชอร์รี่บลอสซัมบานในเมือง โดยจุดเด่นที่ควรไปชมก็คือที่ติดอลบาซิน ไม่ใกล้ไม่ไกลจากแลนด์มาร์คสำคัญของเมือง เช่นวอชิงตันโมนูเมนต์เลย หรือหากใครมีโอกาสได้ไปเยือนสหรัฐอเมริกาช่วงเดือนธันวาคมแล้วก็บอกได้เลยว่าห้ามพลาดบรรยากาศฤดูหนาวที่นิวยอร์กซิตี้ ทั้งการเล่นไอซ์สเก็ต woman skating ที่เซ็นทรัลพาร์คซึ่งใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในโลก หรือจะไปลองเล่นที่หน้าตึก Rockefeller Center พร้อมถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสที่ประดับด้วยไฟ LED กว่า 50,000 ดวง แถมด้วยดวงดาวบนยอดจากชวารอฟสกี้ด้วยก็น่าสนใจ ถัดมาประเทศที่ 2 แคนาดา แคนาดาคืออีกหนึ่งประเทศน่าเที่ยวที่อยู่ถัดขึ้นมาจากสหรัฐอเมริกา เป็นหนึ่งในประเทศที่ผู้คนลงความเห็นว่าน่าอยู่ที่สุดในโลกครับ เพราะมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม อากาศดี แถมสิ่งที่เด่นมากของแคนาดาก็คือความน่ารักใจดี และเป็นมิตรของผู้คนครับ เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอย่างเราก็ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายหรือหลงทางเลย เพราะมีคนคอยช่วยเหลือเสมอแน่นอน สถานที่ท่องเที่ยวในแคนาดานั้นมีมากมาย ซึ่งส่วนใหญ่จะเน้นไปทางธรรมชาติอันสวยงามเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นการไปชม Rocky Mountain ที่ Banff National Park ในรัฐอัลเบอร์ตา ซึ่งเป็นสวนที่ใหญ่ที่สุดในโลก แถมยังมีจำนวนคนเยี่ยมชมต่อปีสูงที่สุดในโลกอีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องความสวยงามนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย หรือจะไปเยี่ยมชมน้ำตกไนแองการา ซึ่งบอกได้เลยว่าการชมจากฝั่งแคนาดานั้นสวยกว่าฝั่งอเมริกาเป็นไหนๆ หรือจะไปเที่ยวชมในเมืองเช่นแวนคูเวอร์ โตรอนโต หรือออตตาวา เมืองหลวงของแคนาดาที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่เติบโตเร็วที่สุดในทวีปอเมริกาก็ได้ครับ แคนาดาต้องไปช่วงฤดูใบไม้ร่วงประมาณเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนพฤศจิกายน เพราะใบไม้กำลังเปลี่ยนสี เราจะได้เห็นใบเมเปิลสีแดงร่วงลงมาบนพื้น ประทับใจไม่รู้ลืมแน่นอนครับ ถัดมาประเทศที่ 3 อังกฤษ ข้ามมาชื่นชมความคลาสสิกแบบยุโรปกันบ้างครับ ซึ่งประเทศสุดคลาสสิกคงหนีไม่พ้นประเทศผู้ดีอังกฤษแห่งนี้นั่นเอง ที่ประเทศอังกฤษนั้นมีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรมอันน่าสนใจ รอให้เราไปค้นหากันมากมาย และหากผู้ชมต้องการจะหาสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศชิลๆที่เหมาะแก่การนั่งจิบน้ำชายามบ่าย ไปพร้อมขนมอร่อยๆ ก็คงต้องแนะนำประเทศอังกฤษครับการเดินทางในอังกฤษนั้นก็แสนง่าย สามารถใช้รถไฟเดินทางไปได้ทั่วทุกที่ในประเทศ ในเมืองเล็กๆก็สามารถเดินเล่นชมเมืองได้ตามสบาย หากต้องการเก็บแลนด์มาร์คสำคัญก็สามารถใช้เวลาอยู่ในลอนดอน ไปเยี่ยมชมพระราชวังบักกิงแฮม ที่ประทับของราชวงศ์อังกฤษ รวมไปถึงสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่ 2 หรือจะไปข้ามสะพานทาวเวอร์บริดจ์แล้วไปดูหอนาฬิกาบิ๊กเบนก็ได้หากใครชอบเรื่องลี้ลับก็สามารถไปหอคอยแห่งลอนดอน ซึ่งมีเรื่องเล่าลึกลับมากมายให้ผู้ชมได้สัมผัสกัน ส่วนเมืองอื่นๆที่อยากจะแนะนำนั้นก็มีมากมายครับ เช่นเมืองบาธ เมืองมรดกโลกที่มีศิลปะอันสวยงามจากยุคโรมันของอังกฤษ หรือจะออกไปซานเบอรี่เพื่อชมสโตนเฮนจ์ก็น่าสนใจทีเดียว อย่าลืมไปชมพิธีเปลี่ยนเวรยามของทหารรักษาพระองค์ที่พระราชวังบักกิงแฮมที่จะเริ่มตั้งแต่ 11:30 น.เป็นต้นไปครับ ถัดมาประเทศต่อไปฝรั่งเศส อีกหนึ่งประเทศน่าเที่ยว ซึ่งเป็นปลายทางสุดโรแมนติกยอดฮิตของคู่รักที่อยากไปสวีทกันต้องยกให้ฝรั่งเศสเลยครับ หรือใครไปกับเพื่อนฝูงอยากจะไปช้อปปิ้ง เพราะใครๆก็รู้ว่าฝรั่งเศสเป็นเมืองแฟชั่น และเมืองน้ำหอมอันโด่งดังเลื่องชื่อ แบรนด์ high-end ดังๆหลายแบรนด์ก็มีจุดกำเนิดมาจากฝรั่งเศสนี่แหละครับ แถมใครที่รักงานศิลปะที่ฝรั่งเศสเองก็เป็นที่อยู่ของงานศิลปะอันเลื่องชื่อหลายชิ้นเลยทีเดียว สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจในปารีสก็มีมากมายครับ เช่นพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ที่มีชื่อเสียง ซึ่งเป็นที่อยู่ของรูปภาพโมนาลิซาและอีกหลายภาพอันโด่งดังของเลโอนาร์โด ดาวินชี ซึ่งว่ากันว่าผู้รักงานศิลปะนั้นต้องมาเห็นให้ได้สักครั้งในชีวิต หลังจากนั้นอาจจะแวะไปถ่ายรูปคู่กับหอไอเฟล ประตูชัยฝรั่งเศส ไปนั่งเล่นชิลๆริมแม่น้ำแซน แล้วไปช้อปปิ้งกันที่ถนนซองเซลิเซ่ ถนนช้อปปิ้งชื่อดังที่มีแบรนด์ต่างๆ ในราคาซึ่งถูกกว่าในประเทศไทยมาก ถ้าใครอยากออกไปเที่ยวเมืองนอกก็มีเมืองดังๆอีกมากมายครับ เช่น คานส์ มาร์เซย์ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถดื่มด่ำไปกับชนบทฝรั่งเศสให้อิ่มเอมได้เหมือนกัน หากอยากเห็นวิวปารีสจากมุมสูงก็สามารถขึ้นไปบนยอดหอคอยได้ โดยราคานั้นก็มีให้เลือกหลากหลายแบบ เช่น หากจะเดินขึ้นบันไดไป สามารถไปได้แค่ชั้น 2 ราคาก็จะอยู่ที่ 7 ยูโร หากขึ้นลิฟต์ไปชั้น 2 ราคาอยู่ที่ 11 ยูโร แต่หากขึ้นลิฟต์ไปชั้นบนสุดของหอคอย ราคาก็จะอยู่ที่ 17 ยูโร เลือกกันได้ตามใจชอบเลยครับ แต่วิวที่ได้เห็นรับรองว่าสุดยอดแน่นอนครับ ถัดมาประเทศที่ 5 ประเทศอิตาลี อีกหนึ่งสุดยอดแห่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างประเทศที่ใครๆต่างก็ฝันอยากไป เพราะมีแลนด์มาร์คสถานที่ดังมากมายที่ใครๆต่างก็ต้องไปเยือน ประเทศนั้นก็คือประเทศอิตาลีนั่นเองครับ ประเทศอิตาลีเป็นต้นกำเนิดของศิลปะมากมาย เช่นโรมิโอแอนด์จูเลียตซึ่งมีต้นกำเนิดมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีนี่แหละครับ แถมใครชอบกินพิซซ่าสปาเกตตี้พาสต้าลาซานญ่าก็สามารถหารับประทานแบบ original อร่อยๆได้เลยที่ประเทศอิตาลี เรียกว่าทานกันได้ไม่มีเบื่อแน่นอนครับ ประเทศอิตาลีนั้นเหมาะสมจริงๆที่จะได้เรียกว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่สวยที่สุดในโลก เพราะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายที่คุณผู้ชมต้องรู้จักแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นหอเอ็นปิซ่า โคลอสเซียม เมืองมิลาน ศูนย์กลางแฟชั่นยุโรป เวนิส เมืองสุดโรแมนติกที่ใครหลายๆคนต้องใฝ่ฝันจะไปเดินชมบรรยากาศนั่งเรือกอนโดล่า และสุดท้ายก็หนีไม่พ้นกรุงโรม เมืองหลวงที่มีทั้งความคลาสสิกและความโมเดิร์นอยู่ในเมืองเมืองเดียว แล้วก็หากใครอยากสมหวังในความรัก ก็อย่าลืมไปโยนเหรียญขอพรที่น้ำพุเทรวีด้วย หากไปเวนิสต้องห้ามพลาดนั่งเรือกอนโดล่าแบบดั้งเดิม ซึ่งฝีพายบนเรือจะร้องเพลงขับกล่อมให้เพลิดเพลินไปกับมนต์ขลังของเวนิส ด้วยราคาราวๆ 80-100 ยูโร ใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีต่อรอบครับ ถัดมาประเทศที่ 6 ประเทศออสเตรเลีย ไปต่างประเทศที่ไหนดีที่ได้อารมณ์ฝรั่งจ๋าแล้วไม่ไกลจากประเทศไทย ประเทศออสเตรเลียนั้นอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เหมาะสมกับใครหลายคน เพราะอยู่ห่างจากไทยไปไม่ไกลมากเท่าไหร่ แถมบรรยากาศนั้นยังดี มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายให้เลือกไปใช้เวลาพักผ่อน จะไปเที่ยวชมเมือง ป่าเขา ทะเล ทะเลทราย ออสเตรเลียนั้นมีให้ครบทุกแบบ นอกจากการไปเที่ยวในตัวเมืองซิดนีย์เพื่อชมโอเปร่าเฮาส์หรือไปเมลเบิร์นแล้ว ประเทศออสเตรเลียยังมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติน่าสนใจอีกมากมายที่รอให้ผู้ชมไปสัมผัสครับ อย่างเช่นที่เมืองแคนในรัฐควีนส์แลนด์ก็มี Great Barrier Reef แนวปะการังอันสวยงามโด่งดังของโลกที่รอให้นักท่องเที่ยวไปดำน้ำชม หรือหากอยากชมทะเลทรายก็สามารถไปทะเลทรายเกรทวิกตอเรีย ทะเลทรายที่ใหญ่อันดับ 8 ของโลกกันได้ครับ หรือจะไปชมโขดหินอูลูรู โขดหินที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยก็ได้เช่นเดียวกัน อาจฟังดูโหดร้ายแต่การไปเที่ยวออสเตรเลียนั้นสิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการไปรับประทานเนื้อจิงโจ้ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อโดยเฉพาะหากนำมาทำเป็นสเต็กจะรสชาติอร่อยให้โปรตีนสูงครับถัดมาประเทศที่ 7 ประเทศฮ่องกง ฮ่องกงเป็นประเทศน่าเที่ยวอีกประเทศที่สามารถไปได้ง่ายมีเที่ยวบินหลายเที่ยวจากกรุงเทพและต่างจังหวัดไปได้แถมการท่องเที่ยวยังจะสะดวกสบายบางร้านนั้นถึงกับมีป้ายภาษาไทยติดอยู่ด้วยครับเนื่องจากคนไทยนิยมไปเที่ยวกันเยอะช่วงเวลาที่นิยมไปเที่ยวกันนั้นได้แก่ช่วงที่ฮ่องกงลดทั้งเกาะเช่นช่วงเดือนมิถุนายนอาหารการกินก็เรียกได้ว่าถูกปากคนไทยเราอย่างมากไม่ว่าจะเป็นติ่มซำบะหมี่โจ๊กเป็ดปักกิ่งและขนมหวานน่าทานอีกมากมายครับ คนไทยส่วนใหญ่ที่ไปประเทศฮ่องกงนั้นนิยมไปไหว้พระกันเนื่องจากมีวัดศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากแต่ที่คนไทยนิยมไปกันได้แก่วัดหวังต้าเซียนวัดกังหันวัดนางชีหรือถ้านั่งกระเช้าไปไหว้พระใหญ่ที่เกาะลันตาก็ได้ทั้งนั่งกระเช้าชมเมืองและได้ไปไหว้พระขอพรอีกที่ยอดนิยมเลยก็คือรีเพลส์เบย์ซึ่งมีเจ้าแม่กวนอิมและเทพเจ้าแห่งโชคลาภต่างๆมากมายมีทั้งไปขอให้รวยไปขอลูกขอความรักเลือกกันได้ตามสบายครับและหากใครชอบสวนสนุกที่ฮ่องกงนี้เองก็มีสวนสนุกระดับโลกอย่างดิสนีย์แลนด์อยู่ด้วยคุณผู้ชมสามารถนั่งเรือจากฮ่องกงไปมาเก๊าได้โดยใช้เวลาเพียง1ชั่วโมงเท่านั้นครับไปเล่นคาสิโนเดินดูซากประตูโบสถ์เซนต์ปอนซึ่งสามารถไปกลับภายในวันเดียวกันได้เลยเรียกว่าไปทริปเดียวได้ชมทั้งสองเกาะ ถัดมาประเทศที่ 8 ประเทศญี่ปุ่น ประเทศญี่ปุ่นเป็นอีกประเทศน่าเที่ยวที่สวยที่สุดในโลกครับซึ่งได้รับการยอมรับจากนักท่องเที่ยวหลายๆคนวัฒนธรรมบ้านเมืองความน่ารักและมารยาทของคนญี่ปุ่นทำให้หลายๆคนติดใจและการันตีถึงความน่าหลงไหลของประเทศแห่งนี้และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการได้รับประทานอาหารญี่ปุ่นแท้ๆแบบดั้งเดิมรับรองเลยว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนที่ไม่ได้ไปญี่ปุ่นเพียงแค่ครั้งเดียวเพราะประเทศญี่ปุ่นไม่เคยน่าเบื่อเลยนั่นเองครับประเทศญี่ปุ่นนั้นมีอยู่หลายภูมิภาคและเป็นที่ยอดนิยมเลยก็คือคันโตซึ่งเป็นที่ตั้งของโตเกียวคันไซซึ่งเป็นที่ตั้งของโอซาก้านอกจากนั้นก็ยังมีฮอกไกโดและคิวชูในโตเกียวนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายทั้งวัดอาซากุสะพระราชวังอิมพีเรียลฮาราจูกุชินจูกะและพลาดไม่ได้เลยก็คือ5แยกชิบูย่าที่ทุกคนต้องไปถ่ายรูปตอนข้ามถนนที่แยกแห่งนี้ส่วนในแถบโอซาก้าก็มีเมืองน่าท่องเที่ยวเช่นไปชมวัดที่เกียวโตหรือไปเล่นกับน้องกวางที่นาราหากใครชอบหิมะก็สามารถขึ้นเหนือไปฮอกไกโดซัปโปโรไปเล่นสกีชมกำแพงหิมะกันได้ตามความต้องการไปเที่ยวช่วงกลางเดือนเมษายนน่าจะเป็นช่วงที่ดอกซากุระบานเป็นสีชมพูเต็มทั้งเมืองครับถัดมาประเทศที่ 9 ประเทศเกาหลีใต้ อันยองฮาเซโย เกาหลีใต้เป็นอีกประเทศน่าเที่ยวที่ใครๆต่างก็รู้จัก ทั้งจากซีรีส์และจากหนังดัง รับรองว่าประเทศเกาหลีใต้นี้ต้องเป็นปลายทางที่สาวๆน่าจะอยากมาส่องหนุ่มๆโอปป้ากันแน่นอนครับ จะมาตามรอยซีรีส์หรือจะมานั่งร้านกาแฟเก๋ๆ เดินชมเมือง ใส่ชุดฮันบกถ่ายรูป กินหมูสามชั้นย่างแกล้มโซจู จะแบบไหนก็รับรองได้ว่าเกาหลีใต้ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ และแน่นอนว่าโซลต้องเป็นที่ที่ทุกคนมุ่งหมายจะไป เพราะฉะนั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าในโซลนั้นมีอะไรน่าสนใจบ้าง อันดับแรกคือที่เที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่พระราชวังเคียงบกกุง พระราชวังที่เก่าแก่ที่สุดของเกาหลีใต้ ไปดูบ้านโบราณที่หมู่บ้านบุกชอนฮันอก แล้วไปเกาะนามิตามรอยซีรีส์เพลงรักในสายลมหนาว จากนั้นไปช้อปปิ้งย่านเมียงดง แล้วไปชมวิวโซลแบบพาโนรามากันบนนัมซานทาวเวอร์กันเลยครับ ถ้าได้มีโอกาสไปเกาะนามิ อย่าลืมไปแอคท่าถ่ายรูปกับแบยองจุงด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่ามาไม่ถึง และประเทศสุดท้ายประเทศที่ 10 สิงคโปร์ อีกหนึ่งประเทศที่สวยที่สุดในโลกซึ่งสามารถไปได้โดยใช้งบไม่ถึง 10,000 บาทครับ หากใครคิดจะไปต่างประเทศโดยใช้งบน้อยๆ ต้องนึกถึงประเทศน่าเที่ยว เช่นประเทศสิงคโปร์แห่งนี้แน่นอน เพราะสามารถไปเที่ยวได้ในเวลาอันน้อยนิด เนื่องจากเป็นประเทศเล็กๆ แต่รับรองว่าสนุกได้อรรถรสไม่ต่างกับไปหลายวันเลย ตั๋วเครื่องบินก็แสนจะถูกครับ บางทีก็มีโปรโมชั่นดีๆ ไปกลับไม่ถึง 3,000 บาท เหลือเงินไว้กินเที่ยวอีกเยอะแยะมากมาย ส่วนความสวยงามของสิงคโปร์นั้นอยู่ตรงการผสมผสานอย่างลงตัว ระหว่างธรรมชาติกับเมืองใหญ่นั่นเอง สถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจในสิงคโปร์นั้นก็มีมากมาย ตั้งแต่การไปเที่ยวสวนสนุก Universal Studio เที่ยวเล่นทำกิจกรรม adventure บนเกาะเซนโตซา ไปดูธรรมชาติที่สวยงามที่ Garden by the Bay เดินชิลริมน้ำถ่ายรูปคู่กับเมอร์ไลออน ส่วนใครอยากจะไปเที่ยวสวนสัตว์ สวนนกจูร่ง ไนท์ซาฟารี ที่สิงคโปร์ก็ดังมากๆเช่นเดียวกัน อาหารน่าสนใจในสิงคโปร์ก็มีมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นบักกุเต ข้าวมันไก่ หรืออาหารทะเลก็มีให้เลือกทานกันด้วย ตระเวนชมโชว์ฟรีทั้งหลาย เช่น Garden Rhapsody ที่ Garden by the Bay มี 2 รอบต่อวันก็คือ 19:45 น.และ 20:45 น.และโชว์ Wonderful ที่ Marina Bay Sands วันอาทิตย์ถึงพฤหัสบดี มีเวลา 20 นาฬิกาและ 21:30 น.วันศุกร์และเสาร์จะมีเพิ่มอีกรอบคือ 23 นาฬิกา อีกหนึ่งโชว์ห้ามพลาดคือ Crane Dance บนเกาะเซนโตซา มีเวลา 20 นาฬิกาทุกวันครับ ทั้งหมดนี้คือ 10 ประเทศสวยที่สุดในโลกที่คุณต้องไปให้ได้สักครั้ง และถ้าไปแล้วต้องตกหลุมรักอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณข้อมูลจาก expedia.co.th อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ